สวัสดีครับวันนี้THATA เราจะมารีวิวสินค้าที่รัดเข่ารุ่น HQ ของเรานะครับ ในส่วนของเกตสินค้าของตัวรัดเข่า HQ ด้านหน้าของเรานะครับเราก็จะมีตัวรูปสินค้าที่ใส่จริงเป็นรูปคนใส่จริงอยู่ด้านหน้าต่อมาด้านข้างของเราจะมีไซส์สินค้าระบุอย่างชัดเจนโดยที่จะมีไซส์ตั้งแต่ไซส์ M L XL 2XL 3XL แล้วก็วิธีการวัดในตำแหน่งของสินค้าด้านหลังจะมีคำอธิบายเป็นภาษาไทยด้วยเพราะว่าสินค้าของTHATAของเราเป็นแบรนด์ไทยยี่ห้อของไทยเราจะมีคำอธิบายเป็นภาษาไทยแล้วก็จะมีจุดเด่นต่างๆที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็จะมีแหล่งผลิตเราผลิตที่จีนแต่เรามีการปรับปรุงสินค้าเพิ่มเติมในประเทศไทยรวมถึงมีราคานะครับมีเว็บจัดจำหน่ายสินค้า จุดเด่นจุดขายและรายละเอียดของสินค้าเรานะครับเรามาแกะกล่องกันพร้อมๆกันเลย ตัวนี้เราก็แกะออกมาข้างในก็จะมีตัว ชั้นพลาสติกอีกชั้นหนึ่งแล้วก็จะมีตัวระบุไซส์อยู่กับที่ตัวถุงพลาสติกนะครับ ตัวแกะดูสินค้า ด้านในออกมา1กล่องจะมี1ชิ้นโดยสินค้าด้านในเนี่ยจุดเด่นแรกของเราเลยก็คือแกนสปริงด้านข้างของเราเนี่ยTHATAเราได้ออกแบบพิเศษกับตัวรัดหัวเข่าของสรีระของคนไทยตัวแกนสปริงด้านข้างของเราเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียมอลลอยการออกแบบให้ด้านบนและด้านล่างห่อหุ้มด้วยซิลิโคนเพื่อที่จะกันการทะลุหรือกันการที่จะทำให้ตัวอลูมิเนียมอลลอยของเราเนี่ยมันไปแทงเวลาที่นักกีฬาออกกำลังกายหรือผู้ใช้ออกกำลังกายเจลซิลิโคนด้านหน้านะครับเจลซิลิโคนเนี้ยจะเป็นตัว support และประคองลูกสะบ้าช่วยให้ลูกสะบ้าของเรานั้นอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมไม่เคลื่อนที่รวมถึงป้องกันการกระแทกการโดนสิ่งของหรือจากการกระทบกระทั่งกับผู้อื่นด้วยนะครับถ้าสังเกตเจลด้านหน้าจะโดนนูนขึ้นมาระดับหนึ่งเนื้อผ้าของเรามีความยืดหยุ่นสูง สวมใส่ได้ไม่อึดอัดมีความกระชับนะครับรวมถึงการเวลาใส่ไปแล้วเนี่ยมันจะช่วยระบายอากาศได้ส่วนผสมของตัวเนื้อผ้าของเราประกอบด้วย4ส่วนผสมหลักส่วนที่เยอะที่สุดก็คือไนลอนเรามีถึง 68% ต่อมาคือสแปนเด็ก 16% แล้วก็จะมีซิลิโคน 10% และ steel อีก 6% ทำให้ส่วนผสมเนี่ยเป็นส่วนผสมที่มีความยืดหยุ่นสูง ตัวสินค้าเราจะมีไซส์กำกับ บอกด้วยนะครับอย่างตัวนี้จะเป็นไซส์ L เราก็จะมีไซส์ L กำกับ ในส่วนของด้านในพลิกกลับมาดู ด้านใน เป็นในส่วนที่เราจัดทำพิเศษก็คือเราจะมีการปักเย็บเพิ่มเติมในประเทศไทย ปักเย็บตัว End Spring ด้านข้างทั้งสองข้างเลยนะครับ แล้วรวมถึงปักเย็บตัวเจลพิเศษทำโดยประเทศไทยเพราะฉะนั้นงานจะเย็บอย่างปาณีตพิถีพิถันมากด้านในนี้นอกจากการเย็บที่เราเก็บงานเรียบร้อยแล้วเราจะมีตัวขอบกันลื่นที่ออกแบบมาให้มันเหนียวหนึบเวลาเราวิ่งเวลาเรากระโดดตัวนี้ก็จะช่วยได้เยอะไม่ทำให้หลุด หรือลื่นลงมาด้านล่าง เหมาะกับใครบ้าง เราแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มนักกีฬาที่มีปัญหาการบาดเจ็บของหัวเข่า โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาในการออกกำลังกาย แล้วมีการปวดหัวเข่าอักเสบ เอ็นไขว้หน้าหรือ ACL เอ็นไขว้หลังหรือ PCL มีอาการปวดบวม เอ็นยืด ฉีกขาด หรือฟื้นฟูหลังได้รับการผ่าตัดจะเหมาะสมสำหรับการใส่ที่รัดเข่า HQ ของเรามากครับต่อมากลุ่มที่ 2 คือกลุ่มคนที่มีปัญหาหัวเข่าในการใช้ชีวิตประจำวัน บางท่านอาจจะมีปัญหาเรื่องการเดิน หรือเข่าบวม เข่าอักเสบ ตัวรัดเข่าเนี่ยสามารถใส่พยุงในการใช้ชีวิตประจำวันได้ วิธีการวัดไซส์ให้เราเริ่มจากตัวรอบหัวเข่าตรงกลางก่อน นะครับว่าเราวัดรอบหัวเข่าตรงกลาง วัดหน่วยเป็นนิ้วนะครับ จากนั้นให้วัดจากตรงกลางหัวเข่าลงมาประมาณ 6 นิ้วเห็นไหมครับ มันจะมาชนอยู่ตรงขอบล่างพอดีแล้วเราก็วัดรอบหัวเข่าขอบล่างตำแหน่งนี้เราจะเรียกว่าขอบล่าง จากนั้นเรามาวัดขอบบน วัดจากตรงกลางเช่นเดียวกัน ผมวัดประมาณแค่ 6 นิ้วนะครับ 6 นิ้วจะอยู่ตรงขอบบนลักษณะนี้ เราก็ไปดูเปรียบเทียบกับตารางไซส์ แต่ในตารางไซส์เนี่ย ถ้าเป็นนักกีฬาผมแนะนำให้ใส่พอดีกับไซส์ ซึ่งตารางไซส์เนี่ยตัวสินค้าเนี่ยจะสามารถยืดหยุ่นได้อีก 2-3 นิ้วเลยนะครับ วิธีการวัดไซส์ถ้าสำหรับนักกีฬาควรจะใส่ให้พอดีกระชับแบบนี้ จะช่วยให้เราใส่เล่นกีฬาได้ดียิ่งขึ้น วิธีการใส่และการถอดตัวสินค้ารัดเข่า HQ เรานะครับ วิธีการใส่แนะนำให้นั่ง แล้วให้ขาอยู่ในระดับ แล้วก็เป็นฉากตั้งขึ้นมาเนี่ยครับจะช่วยเราใส่ได้ง่ายขึ้น วิธีการใส่ก็คือสวมเข้าไปเลยนะครับสวมเข้าไปเลยแล้วพอมาพักอยู่ที่ตรงข้อเท้าเอาข้อเท้าขึ้นมา จากนั้นให้จับขอบด้านบน แล้วก็หูเกี่ยว แล้วดึงรูดขึ้นมาครับ ดึงรูดขึ้นมาเลยปุ๊บ ให้ตัวขอบด้านบนขึ้นมาให้สุดอยู่ตรงต้นขา แล้วตัว เจลสปริงมันจะอยู่มาตรง cover ในส่วนลูกสะบ้าของเราพอดี ด้านล่าง ก็จะอยู่ตรงนี้ ตรงบริเวณน่องพอดีนะครับ ตอนถอดตัวที่รัดเข่าของเรา แนะนำให้ยืนตัวตรงจะช่วยให้สะดวกมากที่สุดนะครับ ต่อมา เราก็ดึงค่อยๆดึงลงมา ดึงลงมา ค่อยๆดึงลงมานะครับ ดึงลงมาจนถึงตัวระดับข้อเท้า แล้วเราก็ค่อยๆให้มันลอดออกมา คล้ายๆการถอดถุงเท้าครับ แค่นี้ก็ถอดออกมาได้แล้ว หรือวิธีการถอดอีกแบบหนึ่งที่นักกีฬาชอบกัน ก็คือ จับขอบด้านบนเลยครับ แล้วพลิกกลับด้านใน เพราะตัวรัดเข่าของเราเนี่ยสามารถพลิกกลับนอกในได้อย่างสะดวก แล้วก็จากนั้นด้านบนเนี่ยมันจะกว้าง แล้วเราก็สามารถดึงลงไปด้านล่าง ดึงลงไปผ่านข้อเท้าเราได้ง่าย นี่วิธีนี้จะง่ายกว่า แล้วแต่คนชอบสามารถถอดได้หลายแบบ หัวข้อที่ 6 การทำงานของที่รัดเข่าตอนสวมใส่ที่รัดเข่าโดยเฉพาะตอนที่ซื้อไปใหม่อาจจะรู้สึกแน่นอึดอัดหน่อยแต่เมื่อใส่เล่นกีฬาไปสักระยะหนึ่งตัวที่รัดเข่าจะคลายออกและแนบชิดกับสรีระของร่างกายของเราจนรู้สึกกระชับและ support ได้เป็นอย่างดีเมื่อใส่แล้วการเคลื่อนที่ของเราจะรู้สึกมั่นใจยิ่งขึ้นโดยเฉพาะคนที่มีปัญหาเรื่องเข่าอักเสบหรือมีปัญหาเรื่องเอ็นไขว้หน้าตัว ACL หรือเอ็นต่างๆของหัวเข่าเราเนี่ยจะทำให้เรารู้สึกเล่นกีฬาหรือใช้ชีวิตประจำวันได้อย่างมั่นใจโดยเฉพาะการเล่นกับกีฬา basketball ฟุตบอลแบดมินตันที่มีการกระชากและการกลับตัวกระทันหันอย่างเป็นประจำจะรู้สึกสวมใส่และรู้สึกมั่นใจมากยิ่งขึ้น การดูแลรักษาเพื่อยืดอายุการใช้งานการดูแลรักษาเรื่องแรกเลยคือเรื่องของการวิธีการซักแนะนำให้ซักสัปดาห์ละครั้งสำหรับผู้ที่ใส่ตัวที่รัดเข่านี้เป็นประจำใส่เป็นประจำก็คือสัปดาห์ละ 5-7 ครั้งแนะนำให้ซักโดยวิธีการซักมือแล้วใช้น้ำเปล่าผสมผงซักฟอกเล็กน้อยขยำเบาๆเสร็จแล้วก็บิดหมาดๆให้พอแห้งไม่ต้องบิดจนทำให้เนื้อผ้ามันบิดเบี้ยวอาจจะทำให้ตัวสินค้านั้นฉีกขาดได้นะครับวิธีการตาก เราควรตากในที่ร่มหรือที่ที่มีแดดอ่อนๆในตอนเช้าจะทำให้ตัวที่รัดเข่าเนี่ยยืดอายุการใช้งานโดยเฉพาะถ้าตากในที่ที่มีอากาศถ่ายเทลมพัดอยู่เสมอจะช่วยให้ที่รัดเข่าแห้งและไม่อับชื้นอีกด้วยนะครับห้ามซักเครื่องโดยการปั่นและทำให้แห้งและข้อที่ 2 ห้ามในการใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มโดยเด็ดขาด 2 อย่างนี้จะทำลายทั้งความยืดหยุ่นความกระชับรวมถึงอาจจะสร้างความเสียหายให้กับสินค้าทำให้สินค้านั้นเสื่อมคุณภาพหรือชำรุดเสียได้เลยครับ จะเป็นการเปรียบเทียบที่รัดเข่าของTHATAยี่ห้อไทยในราคาหลักร้อยกับที่รัดเข่ายี่ห้ออื่นๆในราคาหลักพันเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเราได้ยกตัวอย่างในส่วนของยี่ห้อชั้นนำของประเทศอเมริกาก็คือยี่ห้อ LP Support มาให้ทางทุกท่านดูนะครับยี่ห้อ LP Support ดูตัวแพ็กเกจนะครับแพ็กเกจจะเป็นสีน้ำเงินสวยงาม ด้านหน้าจะมีการรับรองของ PSATS ซึ่งเป็นการรับรองในการใช้ยี่ห้อรัดเข่าตัวนี้ที่เป็นรับรองของการแข่งขัน soccer ระดับโลกเลยนะครับนักฟุตบอลเป็นที่ยอมรับกันทั่วโลก ต้องมีสัญลักษณ์นี้เท่านั้น สินค้าด้านหน้าแพ็กเกจก็จะมีลักษณะนี้ ด้านข้างจะมีบอก sizing โดยไซส์ของเขาก็จะมีตั้งแต่ไซส์ S M L XL 2XL และ 3XL แต่ของTHATAของเราจะสตาร์ทที่ไซส์ M ไซส์ M นะครับ นี่ด้านหลังแพ็กเกจสวยงามด้านหลังของ LP แพ็กเกจสวยงามจะมีจุดเด่นของสินค้าเดี๋ยวเราจะอธิบายไปพร้อมกับตัวสินค้าจริงนะครับจุดเด่นสินค้าจะมีเรื่องของตัว Y shape มีเรื่องของ C shape แล้วก็มีเรื่องของ N spring พิเศษ รวมถึงรายละเอียดด้านหลังจะเป็น ภาษาอังกฤษหมดเลยเพราะเป็นแบรนด์อเมริกานะครับรุ่นนี้ก็ชื่อรุ่นว่า Extimus โดยรวมก็จะมีแพ็กเกจก็จะมีลักษณะนี้เดี๋ยวเรามาแกะสินค้าดูกันไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ในตัวอย่างเนี่ยที่ตั้งโชว์อยู่จะเป็นสีฟ้าจุดเด่นของตัว LP ก็คือเรื่องของสีมีหลายสีสีฟ้าสีเทาสีดำมีหลายสีให้เลือกTHATAของเราจะมีสีดำเพียงสีเดียวนะครับ นี่จะเป็นสีดำสีเดียว แกะมาแล้วของ LP นะครับหน้าตาก็จะมีซองอีกชั้นหนึ่งนะครับ เรามาดูกันพร้อมกันเลยตัวแพ็กเกจเรียบร้อยมาดูจุดเด่นของสินค้ากันจุดเด่นของสินค้าเนี่ย LP จะขายเรื่องของการ shape เรื่องของ shape ที่มีจุดเด่นไม่เหมือนใคร shape ที่เป็น Y shape จะเป็น Y shape ตามกล้ามเนื้อ ของ หัวเข่า โดยเฉพาะเส้นเอ็นของหัวเข่าของนักกีฬานะครับ มีกล้ามเนื้อเป็นตุ๊กตัว Y ด้านข้างจะมีเป็น C shape C shape ตัวนี้ เป็นตัวรั้งเอ็นข้างเข่าไว้นะครับรวมถึงส่วนที่สำคัญที่สุดของตัว LP เนี่ยผมยกให้เป็นเรื่องของตัว เนื้อผ้า ที่มีการออกแบบที่ดีมากๆนะครับมีความยืดหยุ่นสูงมาก มีความยืดหยุ่นสูงจริง แล้วก็มีช่องระบายอากาศ นะครับถ้าดูตรง Y shape จะเป็นเรียบๆแต่ด้านข้างเนี่ยจะเป็นรูสีดำระบายอากาศได้ ต่อมาจุดเด่นของ LP ก็คือตัวป้ายผมชอบมากเลยครับตัวป้ายสวยงาม นี่แวบๆมีป้ายมีรายละเอียดสินค้า แล้วก็ตัวยี่ห้อป้ายยี่ห้อจะอยู่ตรงนี้นะครับตัวสินค้าจะไม่มีโลโก้ แต่ตัวป้ายสินค้าจะอยู่ที่ตรงนี้และด้านในป้ายก็จะมีตัวไซส์บอกว่าตัวนี้เป็นไซส์ L ทีนี้เรามาดูด้านในกันพลิกดูด้านใน ปึ๊บปึ๊บพลิกดูด้านใน ตัวนี้ จะไม่มีการปักเย็บใดๆเพิ่มแต่กาวของเขา แนบสนิทมาอย่างดี นะจุดที่แตกต่างด้านในของTHATAกับของ LP เรามาดูพร้อมกัน ของTHATAของเราจะมีการเย็บอีกชั้นหนึ่งเพื่อความเหนียวแน่นของตัวกราวและตัว สินค้าที่ติดมาแนบสนิทนะครับแต่ LP จะไม่มี ส่วนต่อมาก็คือเจลกันกระแทกเจลกันกระแทกของTHATAจะนูนออกไปด้านนอก เจลกันกระแทกจะนูนออกไปด้านนอก เจลกันกระแทกจะนูนออกมาด้านนอกสังเกตไหมครับแต่ของ LP เจลกันกระแทกของเขาอันนี้จะนูนเข้ามาด้านใน จะนูนเข้ามาด้านในถ้าสังเกตตรงนี้เวลาใส่แล้วเนี่ย ตัวเจลของเขาเนี่ยจะมา cover ครอบคลุมเข้ามาด้านในลูกสะบ้า นี่คือจุดเด่นของ LP จะทำให้ล็อก ลูกสะบ้าได้ดียิ่งขึ้นใครที่มีปัญหาลูกสะบ้าเคลื่อนเนี่ยล็อกเข้าไปด้านใน ลูกสะบ้าของคุณจะอยู่ด้านในนี้เลย นะครับแต่ของ THATA เนี่ยจะไม่ได้คุมลูกสะบ้าซะทีเดียวแต่จะป้องกันลูกสะบ้าจากด้านนอกครอบคลุมจากด้านนอกชั้นหนึ่ง นะครับนี่จุดที่แตกต่างกัน แล้วก็ LP ไม่ได้เพิ่มตัวกันลื่นด้านบนมานะครับ แต่ผ้าเขาขายความยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นสวมใส่แล้วปุ๊บแล้วจะรัดกระชับทันที แต่ของเรา THATA เราจะมีตัวกันลื่นอีกชั้นหนึ่ง มาเพิ่มความเหนียวให้กับตัวสินค้าให้ติดกับ ตัวผิวหนังของเรา สินค้าเมื่อใส่จริงเนี่ยของ LP สีสันสวยงามมีหลายสีให้เลือกแต่ตัวที่ตัวสินค้าก็จะไม่มีลายโลโก้ใดๆจะเป็นแต่ตัวเนื้อผ้าอย่างเดียวนะครับ ตัวเอ็นสปริงด้านข้างจะเป็นแบบแท่งตรง ยาวลงมา แต่ส่วนของ THATA ของเราเอ็นสปริงด้านข้าง นะครับจะมีหัวด้านบนและหัวด้านล่าง แล้วก็จะโค้ง ตามลงมา เดี๋ยวเราวางคู่กันจะได้เห็นชัดๆนะครับระหว่าง2ตัวนี้ ด้านหน้าตัวของ THATA จะนูนออกมาด้านนอกตัวเจลนะครับ LP ตัวเจลจะครอบคลุมตัวลูกสะบ้าอยู่ด้านในแตกต่างกันเลย ตัวผ้าถามว่าผ้าความยืดหยุ่นผมให้ตัวของ LP มีความยืดหยุ่นและรัดกระชับดีกว่าแต่ของ THATA ของเราก็ยืดกระชับดีเช่นเดียวกันครับ แถมยังมีตัวกันลื่นด้านบน มาช่วยในการทำให้สินค้าไม่หลุดจากตัวเวลาเราใส่ได้ ด้านข้าง เอ็นสปริงด้านข้างเอ็นสปริงด้านข้างของ THATA จะมีหัวทั้งบนทั้งล่างของ LP ไม่มี แต่ความแข็งแรงของตัวเอ็นสปริงด้านข้างของ LP มีความยืดหยุ่นสูงกว่า ของ THATA เอ็นสปริงมีความแข็งแรงเช่นเดียวกัน แต่จะไม่ทนทานเท่ากับตัว LP จากอเมริกา ดีต่างกัน นะครับ นี่ครับ2ยี่ห้อที่เรามาเปรียบเทียบกันในวันนี้